เฮลโล เฮลโหล สวัสดีตอนเช้าจ้า วันนี้ที่ประเทศออสเตรเลียอากาศหนาวแล้วนะจ๊ะ คุณสามีพามาซื้อฟืนจ้า ซื้อฟืนเพื่อจะไปก่อไฟผิงกันหนาวเนาะ หน้าหนาวแบบนี้ผิงไฟแล้วก็จิบไวน์แดงไปนำจ้า เพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายนะจ๊ะ ดื่มพอประมาณจ้า ดื่มพอประมาณพอเป็นยาเนาะจ้าเนาะ ดื่มหลายกะเฮ็ดให้เจ้าของเมา อยู่ประเทศไทยคือสิฮ้อนเนาะจ้าเนาะ ส่วนอยู่ประเทศออสเตรเลียหนาวจ้า เพราะว่าอากาศมันกลับกันเนาะ จ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะจ๊ะ เดี๋ยวกลับบ้านสิพาไปจวดจ้าดดอก สมาชิกสายจวดเฮาเนาะ กลับไทยแล้วค่อยเจอกันที่อำเภอกุมภวาปีนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปจวดจ้าดฟาดบึ้มกันจ้า คลิปของ Tawee สายจ้วดจะบ่ค่อยมีประโยชน์อิหยังดอกจ้า เพราะว่าเฮาเป็นคนมักจวดมักม่วนเนาะ ผู้ใดที่เคมีตรงกันก็เข้ามาเบิ่งมาให้กำลังใจกันเนาะจ้าเนาะ จ้า ค่อยรอชมคลิปต่อไปนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ